การปล่อยยานอวกาศโฮปซึ่งเป็นโครงการด้านอวกาศของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นโครงการที่ร่วมมือกับสหรัฐและญี่ปุ่นนะคะไปไกลกันถึงการสำรวจดาวอังคารค่ะและทางด้านสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็หวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในความคืบหน้าของการศึกษาดาวอังคารด้วยแล้วไทยควรที่จะได้เรียนรู้อะไรคุณมณีนาถอ่อนพันนาคุยกับวิศวกรด้านการทดลองอวกาศค่ะ
エスアールビー点火、リフトオフ。
S R B ignition and liftoff.
エイチツーエーロケットよんじゅうに号機は。
เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ถึงคิวที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า ยู เอ อี ค่ะ จะส่งยานขึ้นไปทำหน้าที่หรือว่าทำภารกิจไปสำรวจดาวอังคารนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้อาจจะเคยได้ยินว่าอเมริกา จีน อินเดีย ญี่ปุ่น รัสเซีย หรือว่ายุโรปนะคะส่งขึ้นไปแล้วค่ะ แต่ว่ารอบนี้ค่ะเป็นคิวของ ยู เอ อี นะคะ ที่จะส่งยานอัลมันหรือว่ายานโฮปที่นำพาความหวังคนรุ่นใหม่แล้วค่ะ ขึ้นไปสำรวจดาวอังคารนะคะ แต่ว่ารอบนี้มีอะไรพิเศษ หรือว่ามีอะไรที่ต้องจับตามองไปถามเพิ่มเติมกับทางดรแจ็คหรือว่าพี่แจ็คนะคะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
โอ้พี่แจ็ครอบนี้ต้องจับตามองอะไรเป็นพิเศษกับยานโฮปบ้างคะค่ะ
ครับ ครับยู เอ อี ก็เพิ่งมีนักบินอวกาศไปเมื่อเร็วๆนี้เอง
ค่ะ
เราอาจจะพอทราบแล้วครับว่าอาหรับเอมิเรตส์นะครับก็จะมีงบประมาณมากนะครับ และเขาให้ความสนใจในด้านอวกาศด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ทีเนี้ยเขาหลังจากที่พอเขามีนักบินอวกาศของประเทศเป็นครั้งแรกแล้วเนี่ยนะเขาก็กระโดดก้าวไปที่ไปสำรวจดาวอังคารเลยครับ
อืม โอ้พี่แจ็ค
หลักๆเนี่ยนะครับก็ยังเป็นเรื่องของการดูศึกษาสภาพแวดล้อมนะครับ ความเป็นเราเรียกกันว่าเป็น Asian Asian Environment คือสภาพมันเหมือนเคยอุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำมาก่อนนะครับ เหมือนเคยมีสิ่งมีชีวิตมาก่อน
ค่ะ
แต่ปัจจุบันมันแห้งแล้งมาก
อืม
นี่ก็ยังเป็นหลักๆที่เราจะไปสำรวจกันไม่ว่าจะเป็นนาซาหรือรัสเซียนะครับก็ก็ก็ยังดูด้านนี้กันอยู่ครับ
ค่ะ
ตัวอุปกรณ์ยานของ ยู เอ อี นะครับก็คือตัว โฮป เนี่ยนะครับเขาตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นช่วงของการพัฒนาที่เขาก็จะดูในเรื่องของ chemical นะครับ ดูในเรื่องของพวกพื้นผิวเป็น surface ของดาวอังคารก่อนนะครับ
อืม
ก็ลักษณะกายภาพทั่วไปนั่นเองครับ
ค่ะ
ก็จะมีการ detect ของอุณหภูมินะครับ แล้วก็พวกความชื้นนะครับ เป็น wind เป็นลมดีกว่า เรียกว่า
ค่ะ
สภาวะอากาศ การเคลื่อนไหวของอากาศบนบนนั้นครับณเวลานี้นะครับนาซาก็ยังไม่ค้นพบนะ
ค่ะ
จริงๆเนี่ยผมผมผมก็ยังไม่เจอนะว่าเขาเจอของเหลวนะครับ
ค่ะ อืม
คืออย่างที่สิ้นเดือนกรกฎานี้นะครับนาซาจะส่ง Perseverance ก็คือเป็นโรเวอร์ตัวที่ล่าสุดเลยที่นาซาพัฒนาขึ้นมาเพื่อไปสำรวจทั้งแร่สิ่งมีชีวิตนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สภาพภูมิอากาศต่างๆ โดยที่ไอ้เจ้าตัว Perseverance เนี่ยนะครับมันจะถูกส่งไปก็คือสิ้นเดือนประมาณสิ้นเดือนนี้นะครับ กว่ามันจะไปถึงดาวอังคารก็คือส่งสิ้นเดือนไม่ใช่ว่ามันจะไปถึงเลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือใช้เวลาอยู่ประมาณ
ค่ะ
เจ็ดแปด เดือนครับ
โอ้ค่ะ
นะครับ พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็ประมาณสักกุมภาปีหน้านะครับ ก็จะทำการ landing โฮปนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะตามมา แล้วก็ในเวลาเดียวกันเนี่ยไล่ๆเดียวกันจีนนะครับไชน่าเราก็มีเทียนเหวินนะครับถ้าผมอ่านอ่านไม่ผิดนะออกเสียงไม่ผิดก็คือเขาก็จะส่งไปสำรวจเหมือนกันคือจริงๆแล้วเนี่ยนาซาจะส่ง
อืม โอ้
Perseverance นะครับไปกำหนดแรกเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบ
อืม
นะครับ ยี่สิบ กรกฎาคมแต่ พอตอนหลังผมไม่รู้ว่ามันเป็นเกมอะไรการแข่งขันอะไรหรือเปล่าเราต้องเข้าใจอย่างอย่างหนึ่งนะครับว่าการไปสำรวจอวกาศเนี่ยนะครับ อย่างที่เขาต้องการคือเขาต้องการ ความเป็นผู้นำด้านอวกาศ
อืม
เรื่องของงานวิจัยนะครับเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของอุตสาหกรรมอะไรต่างๆอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ผลพลอยได้ที่ตามๆมาแต่อย่างหนึ่งที่เขาต้องการคือเขาต้องการการแข่งขันกันครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านการค้า
อืม
อะไรก็ช่างนะกีฬาเรายังมีโอลิมปิกเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่ก็เหมือนกันครับเป็นเหมือนกับว่าเป็นโกเลยใครไปถึงดาวอังคารก่อนใครไปเหยียบได้ตอนนี้ยังไม่มีมนุษย์คนไหนเหยียบดาวอังคารนะครับก็มีเป็นโลเวอร์ของ
อืม ค่ะ
นาซา นี่เอง นาซาบอกว่า ยี่สิบ กรกฎาคมจะส่ง Perseverance ไปนะครับ
ค่ะ
สักพักก็จีนออกมาครับบอกว่าเดี๋ยว ยี่สิบสาม ท่านก็จะส่งเทียนเวนไปเหมือนกัน
โอ้ค่ะ
สู้กันมากเลยนะครับ
เออนะคะร่วมลุ้นเอาใจช่วยให้กับยานทุกๆลำที่ขึ้นไปดาวอังคารด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้ขอบคุณพี่แจ็คมากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับผมครับ